เอาใจสายกระบะกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีเป็น Toyota REVO 2.4 Entry ปี 2022 ตัวนี้เนี่ยได้เป็นตัวสีเทา Smart Cab นะนี่เลยจะเป็นรายละเอียดตัวรถ ใครที่กำลังมองหารถกระบะไปใช้งานบอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยได้เป็นช่วงล่างใหม่ด้วยเป็น Superflex Suspension เป็นตัวยกสูง Prerunner นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าออปชันในส่วนของตัวรถเนี่ยได้อะไรกันมาบ้าง สำหรับด้านหน้านะที่เราเห็นเลยนี่กระจังหน้า สวยๆเป็นสีดำเงาตัดด้วยคิ้วโครเมียมรอบสวยๆ เท่ๆกันไปสำหรับไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daylight ภายในโคมนะ ตกแต่งด้วยโครเมียม ปั๊มตา Hilux มาพร้อม โครเมียมรอบคันเลยรอบโคมนะ สำหรับตัวนี้เนี่ยได้ไฟเป็นไฟสว่างไสวแบบนี้ สปอตไลท์เป็นแบบ LED คู่ใครที่สนใจอยู่นะ ไม่ผิดหวังแน่นอน รายละเอียดภายนอกพร้อมๆ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย กระจกตัวมองข้างเนี่ยเป็นพับปรับไฟฟ้า สัญลักษณ์โลโก้ทุกอย่างเป็น Hilux อยู่ครบ บันไดข้างพร้อม ล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กรมดำขอบ 17 โรงงาน ตัวนี้เนี่ยรองรับกับยางโยโกฮาม่าพร้อมใช้งาน ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยมือเปิดเป็นโครเมียมแท้โรงงานตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรอบนอกกันไปก่อนสำหรับผิวพรรณได้เป็นสีเทา รายละเอียดพร้อมใช้เลย ไม่มีตำหนิสักชิ้น แม็กไลเนอร์ศูนย์เดิมโรงงานไม่เคยบรรทุกหนักเลย ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนสักนิด Toyota Prerunner Superflex Suspension ตัวไฟท้ายนะเป็นแบบไฟท้าย LED เป็นเลข 3 ดีไซน์สวยๆ แบบนี้เลยกลางคืนเนี่ย ขับตามสวยๆ เลย กันชนหลังพร้อม ทะเบียนก็อย่างสวย 4 เท่าไข่ 8868 และดูช่วงล่างนะสำหรับตัวนี้เนี่ยยางอะไหล่มาพร้อมเลย ช่วงล่างแน่นหนึบสภาพดี รถโครงสร้างเดิมไม่มีตัดแต่งไม่มีดัดแปลง พร้อมกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยเลยตัวนี้ ไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ฝาท้ายกระโปรง ฝาท้ายหลังกระบะ ครบ เราไปดูที่ภายในนะ สำหรับตัวภายในตัวรถเนี่ยได้เป็นเบาะผ้าลายสปอร์ตเลย ตัวนี้ตัวเบาะเนี่ย นั่งสบายกระชับตัวแบบสปอร์ตสปอร์ต และดู เพจ ตัวนี้เป็นเพจปี 2022 แท้เลยดูโครงสร้างหัวน็อต ไม่มีตำหนิเลย บอกเลยว่ารถคันนี้ไม่แตกต่างจากป้ายแดง ตัวเบาะแคปนะ ไม่ยุบไม่ช้ำเลยนะ แทบไม่มีคนนั่งภายในเนี่ยได้เป็นโทนดำ เป็นรถกระบะที่ดีไซน์สวยงามเลยสำหรับรถรุ่นใหม่ๆ ตัวแผงประตูด้านข้างตัวนี้เนี่ยบุผ้า ตัดด้วยสีเทาเมทัลลิก มือเปิดด้านในเนี่ยเป็นโครเมียมแบบนี้ ตกแต่งแผงวงจรที่ปรับไฟฟ้ากระจกปรับกระจกไฟฟ้าเนี่ยเป็นแบบ piano black เลย และดูคอนโซลกลาง ดำตัดด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้ จอ touch screen โรงงานตัวนี้นะ เป็นกล้องถอยหลังด้วยรองรับตัว บลูทูธฟังก์ชันทุกอย่างครบเลย กล้องถอยหลังชัดเจนใหญ่โต แอร์เป็นแอร์อนาล็อก พวงมาลัยเป็น multifunction 6 speed นะ ตัวนี้เป็นเกียร์ 6 speed สามารถปรับโหมด Eco ได้ Power ได้ ที่พักแขนเป็นเบาะเป็นผ้า และดูดีไซน์นะ ตัดด้วยด้ายสีเทา ดูสะอาดสว่างตามากเลย ใครที่กำลังมองหารถกระบะไปใช้งานแพรบอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนได้รายละเอียด พร้อมๆแจ่มๆไปเลย นี่ และดูไฟ ไม่ใช่สิดูกระจก ใหญ่โตมองง่าย มีกันสาดติดมาให้พร้อมแล้ว ฟิล์มพร้อม รถดูแลมาอย่างดี ไม่แตกต่างกับป้ายแดงเลยอย่างที่บอกสำหรับคันนี้นะ แพรเปิดราคาขายอยู่ที่ 489,000 บาทเท่านั้น เป็น Toyota Revo 2.4 Entry ปี 2022 และไฮไลท์มันอยู่ที่ไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ 32,000 กิโลเท่านั้น นี่เรามาดูในด้านของฝั่งคนขับกันบ้างนะ ที่บอกไป ภายในเนี่ยได้เป็นปรับไฟฟ้าทั้งหมดกระจกมองข้างก็ได้พับปรับไฟฟ้าด้วย และดูไมล์ 32,318 กิโลเท่านั้น ภายในสวยๆ พร้อมๆ แบบนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ แพรบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มาก สนใจรีบทักหาแพรได้เลย 0819391844 วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ